อะไรเนี่ย
หายเหรอ
อะไรเนี่ยพี่จะลงแรง โอ้โห โกอีกแล้วโกอีก
แล้ว
พี่อาจจะเปลี่ยนไอเดีย
อืมเอาก็ต้องเปลี่ยนแหละถ้าจะเล่นอ่ะเนี่ยเป็นมาครั้งแรกที่พี่จะไปแรงแพท
แพทณปภา
ปกติ
แพท power แพท
พี่ไอบอกไอ้เหี้ยกูพูดสาระไม่มีอ่ะโกทรงโกสามแล้วนะเดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะขึ้นพงขึ้นแพทแล้วนะ
กดลงกดเลย
แหละเออกดลงกดเลยเนี่ยกดกดแรงกดเลิงเนี่ย
What the fuck
ได้
สโมก
แล้ว
มีนี่หว่า
มี
เฮ้ยสโมกตัวนี้นี่สโมกฉมังด้วยเด็เซตอย่าง
เออชั่วโมงฉมัง
เออชั่วโมงหลังเซตเซิร์ชนี่ต้องดงต้องโดนกันทุกตรงทุกตัว
ปิดไมค์แม่งเลย
ถ้าถ้าสมมติพี่ถ้าสมมติเราพูดอย่างเงี้ยทั้งคลิปพี่ว่าเหนื่อยปะ ไม่ไหววะ
ไม่ไหวแล้วนะ
เอ๊ะ
เนี่ย
เอ๊ะสอง ไปออกมา
โอ้
ใช่
One enemy remaining.
โอ้โคตรเอาอ่ะไอไอศครีมอะอย่างเอาอ่ะโคตรองโคตรเอาอ่ะบอกเลยอุ้ยมาอีกแล้ว
โอ้ชิต
Don't go set don't go
เฮียเขามีเอลงโอ้โหเขาเข้ามาหมดแล้ว
เอลงเอเล
ไอเฮียเอลงเอเลสนี่มากันเต็มเลย
ไม่หมายถึงพี่เมียเตะโคตรไวพี่
อ๋อเออว่ะ เออเขาอาจจะเอาตรงตีละ
โอ้
สองตัว
อย่าอย่า
ไปถอยมามึงจะลงลึกไปทำไมล่ะ
อะไรอะไรอะไร หลังกล่องเพื่อนรักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 เขาเอาสไปไม่ได้ เพื่อนอย่าเพิ่งตายหลบหลบหลบไปเลย
กูยังไม่
หลบไปเลยหลบไปเลยหลบไปเลยหลบหลบหลบอ้าว อ้าวหลังหลังเข้านะ
อยู่ขวาตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
อืม
ตัวสุดท้ายอยู่ซ้ายอยู่รอง
ใช่ตัวท้ายอยู่รอง
You're the last one. Complete the mission.
รอก็แพนก่อนก็ได้ใจเย็น
พี่ว่าหามุมอื่นไหม
อย่างเช่น
นั่นไงว่าแล้ว
Nope.
Nice.
เอ้ยเอาเฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้หมอ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมวันนี้กินอะไรกันมาวะยิง
งงงงงงกันดิพี่ไอ้
วันนี้มันต้องไม่ใช่แบดเดย์
เมื่อกี้เดทเดทแมทไอ้หมอยิงไปสามแปดนะ ที่หนึ่งนะ
ได้โอเวอร์คิวด้วยนะ
ทำไมทำไมเราอยู่ดีเรายิงกันโหด
ก็เพราะคำพูดไงพี่มัน
เพราะเราเลิกพูด
ทำไม เอาไม่ใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้เราเลิกพูดไงมันยิงได้แต่ถ้าเราพูดเราจะยิงไม่ได้เหมือนเมื่อกี้
Do you trust me
Trust my face
ตาย
One enemy remaining.
เอ้ยไอ้เหี้ยมึงช่วยกูด้วยแล้วกูเหลือสองเอาดิเอาเลยเอา
มือกูไปพลาดโดนอันติไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันอยู่ไหนอะเมื่อกี้มันอยู่ซ้ายมือ
อยู่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่เฮ้ยเมื่อกี้ยิงไอ้แวปเปอร์คือไม่ได้ตั้งใจก็คือเล็งไว้เฉยๆอะ
อะไรวะน่ะ
แล้วก็ยิงไปแบบสเปรย์ไปไม่ไม่อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะทำมันเข้ม
เออ
ทำไมเข้มอย่างวะ เฮ้ย
อุ้ย
Enemy remaining.
เฮ้ยโดนแล้ว
Last player standing.
เฮ้ยทันโคตรสุดโอ้ละเอาเกิน
เนี่ยพอเราเลิกพูดอะไรอะไรก็ดี
พี่ไออย่าบูกี้พวกหนูนะ
I know what
อ๋อกูก็ฟูเหมือนกันเน็กเน็กแล้วเอาไม่มงไม่มีเลย
เข้ามี
โอ้โหเกินไปอะบอกเลยเอ้ยพี่พี่ซีลิงซีลิงไม่มันแพ้แล้ว
เนี่ย
Spike planted.
บนหัวพี่ก็มี
Nope.
ไม่ใช่อะไรเนี่ย
Nope. Nope.
ประตูกาลาดอะดับเบิลดอดับเบิลดอ
หมอกูเลย
One enemy remaining.
ดอดับเบิลดอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บอกว่าหน้าดับเบิลดอเหรอลูก
ไม่ฟงไม่ฟังเลยพี่ไอ้อะ
กูกูแล้ว
เนี่ยเห็นป่ะพอพูดปุ๊บตายเลยเห็นปะล่ะ
กำลัง
เฮ้ยหมอเยอะมาก
Spike down.
ไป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 เลยช็อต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 
อ้าวล้มต่อหน้าศพนี่หว่า
แถวหนูเนี่ย
Long.
โอ้โหมันถึงโอดินยัด
วันนี้มันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเราส่งพลังมาก
พี่อันนี้มันไกลล่างเหรอคือหมดวันนี้ไม่มีแล้วนะ
เราเป็นแมวบูม
หลังจากวันนี้ทุกคนก็ยิงแบบโง่ๆอ่ะ
วันนี้เป็นหมาป่าพรุ่งนี้เป็นแมว
อันนี้มีคนอยู่เธอ
เยสเขาเชิญเขาเชิญ
จบแล้วเจ็ดเจ็ด
อ๋อโอ้เอ้าเธอรัก
เจ็ด
No charges left. Last player standing.
เจ็ดแม่คนนั้นน่าจะเวียดนามมั้งแต่มันแค่รู้ว่าขำมาดูกลางคนนึงมาดูกลางคนนึงได้โปรด
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปเลยไปเลยไปเลยเอ้ยอุ้ยไอหมอไอหมอก็มา
เดี๋ยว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 พี่รู้ได้โจทำได้ <laughs>
ทำได้ทำได้พี่
บอกแล้วพี่
จะมา
เอาเอ็ดไปเลยพี่ไม่ยิงละ
โอ้ยเชี่ยไม่โดน
You will not kill my
ally. เสียดาย
One enemy remaining.
โอ้โหเอาสามตัวแรงต้องขึ้นแบบสูงๆนะจังหวะเนี้ย
มา
Toxin screen down.
เนี่ยมุมเนี้ยแหละมุมเนี้ยมุมอ่านั่นแหละ
โคตรอร่อยอ่ะ
ไปแล้วหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
จบแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
One enemy remaining.
เอ้ยกระลาดวะข้างหลังอะหน้าประตูอะ
มิด
เก็บ Sheriff พี่ได้ปะ Sheriff
Sheriff อ้าวชิบหายแล้ว
ป่าไฟรอเลยแล้วกัน
Reloading.
สไป
อุ้ย
พี่มาแล้ว
โอ้ย Spectre
วันลองวันลอง
ช็อตหนึ่ง
ลองอะไรกูอยู่ลอง
ปาดขวาเพื่อหวังผล เออ
Last player standing.
ยิงเถอะดูชื่อมันดิภาษาเวียดนาม
เราจะตั้งเก๋ๆก็ได้นะ
One enemy remaining.
เฮ้ย
ไอ้จิต
ไม่เจอ
โอ้ยติดติดอะไรอ่ะ
Reloading.
อะไรไก่หมดแล้วโว้ย
อืมสวย
โอ้หลังหมด
Last player standing.
โอ้ชิบหายแล้ว
Spike down. C.
หลังซ้ายมี
เอ้าโลกอะดิ
Enemy spotted B.
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วสอง
เฮ้ย
Got spike.
ไวเปิดร้อยสี่สิบพี
หัวระเบิดแน่มึงอะ
ความเหลือ
อยากจับคนช้า
อุ้ยเจ็ดติด
หมอซ้ายสองตัวเลย
เร็วกว่านี้เพื่อนไม่งั้นเพื่อนเราจะตายแหละเออ
One enemy
เฮ้ย
Last player.
ปีนกันไปเปล่า
ปีน้ำเหี้ยอะไรนะ
ปีง่ายดีแล้วนี่เสกติดมันจะได้เอา
อุ้ย
Attackers win. Now to mend what we have broken.
ในตู้เย็นมีแต่ของ
ในสมองสมองมันไม่มีแต่ธงกับเธอ
สมองสมองสะด้วย